สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน เธอมานั่งคิดฮอดผู้ใดเธอ มานั่งคิดฮอดผู้ใด ฮะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อยบ่เอ้ย
ธรรมดา
ขอบคุณนะคะที่มาช่วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไอ้ก็มีเวลาเป็นที่ส่วนตัวเป็นของตัวเอง ก็มานั่งใกล้ฮ่มไม้ฮ่มโพน พอได้คิดฮอดบ่าวเป้จักหน่อยจักใด แล้วก็พอมีกำลังใจในการปลูกมันต่อก็ฟึดต่อค่ะ
ว่าเดี๋ยวมาเบิ่ง อ้ายอย่าปะไลไว้กลางไฮ่กลางมันเด้โน เฮ็ดให้นางคิดฮอดอังมาโนโซกัน
เจี๊ยบ เสียบนะฮะนะ มันเนี่ย
ความฮักเฮาเคยสร้างหวังว่าสิเป็นผัวเมียเด้พี่เด้อ เจ้าอย่ามาตั๋วข่อย
ยัง
อย่ามาตั๋ว อย่ามาต้มข่อยเด็ดขาด เจ้าอย่ามาหลอกลวงข่อย
ข่อยบ่ได้หลอกลวงเจ้า
พี่น้องคิดอีกแล้วจ้ะค่ะ มันไม่มีหยังค่ะ
เสียงอีหยังเฮ้ย
คือมาโหยหวน
คือโหยหวนแท้ เสียงโทรศัพท์โหยหวนแท้เฮ้ย เอากลัวเสียงอีหยังตกใจเบิด
เออ พญานาคโหยหวนเด้อ
ตกใจเบิดว่าเสียงอีหยัง สักกะสิถ่ายไปลงมื้ออื่นเลยคลิปเด้อค่ะ ว่าฉันโหลดคลิปไปจะไปจากโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ ค่ะสิทุบถิ่มมื้อนี้นะคะ หาเงินซื้อใหม่ ขายหน้าซื้อโทรศัพท์ใหม่ เกือบแล้วพี่น้องเอ้ย เผลอๆแล้วพี่นี่ เพราะว่าลำมันซ่าในตัดลำมัน คันลำมันมีเพียบพร้อมนั่นแล้วแหละป่านนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่คนไวๆ โดยพิเศษหุ่นยนต์อำมาลากากีนี่ไวขนาด แห่งศูนย์ว่าแค่ฮอดบ่าวเป้แห่งไวปุ๊บปั๊บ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 แล้วพอได้กำลังใจ คือว่าโทรหากันซุมื้อมื้อละ 30 ชั่วโมง
เนาะ
เพื่อสินอนหลับ ใครบ่ได้บอกว่าฝันดีก่อนก็บ่ได้นะคะ ธรรมดาแล้วข้าวใหม่ปลามัน
เดาผิด
เขาโทรหาวิดีโอคอลกันเบิดคืน
โอ้ย อยากจะสิบ่ฮู้
ฮู้บ่
โอ้ ฮู้เบิด
หังก็มาเว้ากันช่วงตะกี้แล้วว่าง 3-4 มื้อแล้ว แต่เก่าก็บ่ได้เว้า
บ่ กะฮักกะหยัง
อันก็ยอมรับ
ล่มอีกแล้วนะสู ล่มอีกแล้ว
แล้วมาเสียบข้างหอยด้วย
บ่แม่นอยากให้มันทั่งบ่
โอ้ บ่แม่นนี่นะทางก็โมหอย บ่ได้มีผู้ให้คือทอด
มึงก็คิดฮอดไอ้จินตนาการเอาเอง
แฟนเขาสิเว้าให้ไผน้อฟัง พี่น้องคิดฮอดแฟนเขา
ผู้ใดละแฟนเขาบัดนี้
แฟนหมู่นี่ล่ะ เก็บความอุกอัง ฝังลึกเอาไว้ในใจ โอ้ย เลือดทั้งหูเลือดมากลาง
มื้ออื่นนี่สิมีการไลฟ์สดเกิดขึ้นนะคะ
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์ค่ะ
สี่เนาะ
บ่ได้ไลฟ์สดไปโดนแหละพี่น้อง
พี่น้องก็คิด
เป็นเดือนสองเดือนแหละ
ยินสอกยินเสียงเนาะเฮ้ยเนาะ
แม่น กะอีกอย่างกะ
เออ บ่ได้ทักทายแต่เฮิง บ่ได้รวมตัวทักทายแล้ว
ไลฟ์สดที่ผ่านมากับไลฟ์สดเพื่อกัน เฮาไลฟ์สดไอ้รายได้มื้อสุดท้ายคือวันที่ 31 นะ
โอ้ย เฮาสิหาอันไลฟ์สดรายได้อีหยังคะ
อันนี้คือไอ้ข่าวตัวเองค่ะ หาค่ามาเติมเงินค่ะ ผู้ใดใส่ทิปให้มาไล่กะให้ได้นะคะ ที่ผ่านมาไลฟ์สดเพื่อการกุศล <laughs> บ่มีเงินใช้ จ้างค่ะ เงินเอาไปจ้างค่ะ นี่เขาเบิดแล้ว
ไปแล้ว หาเงินยากช่วงนี้นั่น โอ้ โควิด
ไล่ล่าสุดกับ 31 ไอ้เนาะ ที่เฮาไล่อันนี้นะ หารายได้นะ
พี่น้องก็อยากทักทายพี่น้องเด็กให้พี่น้องได้ยินสองยินเสียงนี่นะ
ผู้ใดมักฮักก็ใส่สินน้ำใจก็แล้วแต่ความเหมาะสมของพี่น้องเลยเนาะ ผู้ใดบ่อยากให้ก็เข้ามาด่าก็ได้
ขอนั่นแหละ มาเว้าให้มันดูดี มันก็ดูดีนะคะ
เออ
ขอตรงๆไปเลย
แม่น
ขอเงิน
การแสดง <laughs> ก็เอาเสียงเพลงเสียงรำของเจสี เสียงหวานๆเจสีดีแหละ
อ่ะ ลองเกินดูอีกหน่อย
หวานจนหมดขึ้น
<laughs>
หมดสมนะคะ
รู้สึกว่าสิลืมทำนองอยู่แล้วเดี๋ยวนี้
ว่าหลายเดือนแล้วบ่ได้ไล่อะ
อ่ะ ลองเกินเกิน
เกินเกินเกิน เอาตัวใดล่ะคะ มันตัวน่ะมันของมึง เออ พี่น้องเอ้ย หมวกก็บ่มีซื้อใส่ค่ะ ก็เบิ่งในรถต้นนี่ เอาเสื้อในมาเฮ็ดหมวกอยู่นี่
เอาเกิดเกิดได้ไหม
นางตัว
นางอันนี้ตัว
โอ้ย ไปร่วมตัวกัน เพิ่นก็พาออกมาเลยเว้ย บ่ได้นอน เพราะว่ามาเข้ามาสวนพัน
เออ เจ้านี่ลุกทั้งง่าย ทั้งหลับทั้งฝัน เจ็บเส้นอันนี้ด้วยสิ
เจ็บเส้นอันนี้บ่ เส้นก้นถังบ่ ก้นถังสองเถื่อ
นี่เด้อ นี่เด้อ สอง
คิดฮอดบ่น้อ น้องบอกบ่ได้ ขอเวลาใจ ได้เฮียนฮู้ซึ่งกันและกัน เอาเพลงฮักริมฝั่งโขงเลย เอาก่อนหวานๆ จักบาทดูล่ะ
เอาหวานๆ จักบาทเนี่ยนะ
ก่อนได้ไหม ก่อนหวาน
ๆ ก่อนได้หวานๆ แม่ย่ารับบ่ได้คือเก่าบ่ เอาให้สัตว์จักบาทด้วย แม่รับบ่ได้ ลูกสะใภ้เป็นกระเทยนี่ เอาเร็วๆ
ผีออกปาก
บ่มีผู้ใดกัด สุดท้ายเลยกัด
สุดท้ายกินยำรีดเองนะ
กระเทยกระหมักลอกสักก็อยากฟัง เอาเร็วๆๆๆ
ออกปากแล้ว
ไม่ยากรับบ่ได้ อ่ะ ปิดเอาให้นางจ้ะ
มึงบอกให้นางซ้ำให้กูไม่ได้อย่างเงี้ย เออ กูให้เบิดสอง
เอาเริ่มเริ่ม
ใครละใครเป็นแม่ย่า
<laughs> เอาอีเฒ่ามาเป็นแม่ย่าบ่
แม่ย่ามานะแม่ มา มาเป็นย่าเนี่ยเฒ่ากว่าหมู่นั่น ลูกชายเดี๋ยวก็มานะแม่
อ่ะ สองชาย
ค่ะ ค่ะ คิดถึงก่อน
มึงก็เป็นผู้ร้องกับอันให้นะเฮ้ย
มันสิหัวดกกับบัดนี้แหละ ได้ฟังลำพร้อม มันก็สิหัวดกได้บัดนี้พี่น้องเอ๋ย ได้ฟังลำ
สิขายลูกสะใภ้เลยนี่นะ
เขาเป็นมือกล้อง เขาเป็นมือกล้อง
เออ ไปนะแม่
ไปนะแม่
เอ้า เดี๋ยวคันเล่นกับเปียบลา กูจะเป็นผู้ซอย ไปเป็นเจ้าพุ่น เร็วๆ ไปเป็นพ่อพญาก็ได้นั่น คู่กับอีเฒ่านั่น กูสิกัด
คู่มันบ่ได้มา
คู่บ่ได้มา
มันแสดงดีที่สุดแล้ว
เอาอีกแล้ว มึงสวมรอย
อ่ะ สัวเริ่มยัง
โอ้ย แต่เป็นคือไงตาดักร้องแต่ฮะ เอาอีกแล้ว หาเสียงแคนให้กูในเย็นๆ นะ
เสียงแคนก็บ่ได้มาเนาะ
โอ้ ได้บ่
ประตูอยู่ไสเหรอ ขอเสียงแคนแน่
มันยาวเกิน กูจะสิเกิน
กันอยู่ในสวนมันกูนี่นะ ฮะ เบิ่งนั่นน่ะบ่ทันได้แล้วอยู่ เบิดมื้อเบิดเว็นเฮาก็ได้เท่านี้บ่ ฮะ
แม่เจ้าคือได้ข่อยแท้
มันแท้
แม่ย่า
มึงจะมาซ้ำออย
เอาเลยแม่ เอาเลย
ผู้เสียบ
ผู้ใดเป็นแม่มึง กูยังบ่ได้รับ
ปล่อยมันรับก่อน ปล่อยมันรับก่อน ปล่อยมันรับก่อนเฮ้ย
เออ
แม่อย่าโหดร้าย แม่อย่าโหดร้าย
มันบ่ยอม
อย่าเปิดนายนางเด้อ
กูดูว่าสิลืมก่อน
แม่ย่า
ใครเป็นแม่ย่ามึง
บ่ กูไม่สิจะได้ลูกสะใภ้เป็นกระเทยคือมึง เออ ลูกชายกูเลย บ่ต้องไปจับเลยลูกชายกู
ก่อนสิมา
โอกาสที่ได้
ก่อนเจ้าสิ
เจอผู้หญิงดีๆ กว่ามึง
เจ้าใส่บอกกับข้อยว่า แม่ย่าเจ้า แม่เจ้าใจดี
ดีเฉพาะบางคน แต่ว่ากับมึงนะกูบ่ดี
เจ้าบอกว่า
ขี้ไล่กะขี้ไล่
แม่เจ้าก็บอกว่า
ปากกะเบี้ยวเบี้ยว ใครสิรับมึงได้
มันจะไหวกูรับแล้วนะ เฮ้ย มันก็ไม่ มันสิรับก็รับบ่ได้
ลอกกระดกกระเดี้ย
ให้กายพูดจะรับบ่ได้
ก่อนมาเจ้าจะบอกว่าแม่ข้อยน่ะรับได้เบิดทุกอย่างซุแนว ข้อยสิเป็นกระเทย เจ้าก็บอกว่าแม่เจ้า
ที่เราเป็นสิชูด้วยประเดี๋ยวไปมันรับจะเชื่อไปตาย
แม่เจ้าก็เป็นแนวนี้
มันธรรมดาได้แต่เสียงชอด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  เฮ้ย จะได้ลูกชายเขา
ตกลงเสีย
และนี่โสดได้ โสดได้
ตกลงมึงจะให้เขาลิปซิงค์ตอนใด
ให้มันลำช่วย มันลำช่วย ให้มันลำช่วย ให้มันลำ กูเมื่อยอดแล้ว กูว่าแล้ว เมื่อยอดแล้ว
กำลังคิดศักยภาพของตัวเอง
บ้า บ้าตัดมันจะได้
กำลังว่า
กูกำลังเล่นใส่ตัวเอง
เอาเป็นว่าจบจำนี่แหละพี่น้องค่ะ โอ้ อารมณ์บ่ได้ร้องค่ะ
น้ำตานางกำลังมา
รู้สึกตัวเองนะแม่
เออ
จังเล่นเนาะ อีแม่ย่าผัดคน มือจะเอาจริง
เฮ้ย อีหมอลำน่ะมาลำลาซะมึงนะ มาเตยลาจ้ะ
เตยอย่างเดียว ลายฮักอายอีหลี ไอ้หมุนน้องบ่มีสิได้เป็นสะใภ้ย่า
เอ้า เอ้า
เรานั้นเว้ากัน
ถ้าคุณนะก็บังเลย
เราเดาเดากันมา แต่ต้องจนปัญญา ย่าบ่เห็นดีนะอำ เป็นกรรมอีหยังน้อแต่กี้ ยังนำมาฮอดชาตินี้ผู้นี้น้อ
สิมาตีหมู่ติ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้ออื่นนะสิไลฟ์สด อย่าลืมติดตามนะครับพี่น้องครับ ประมาณ 2 ทุ่ม
มันเสียบหูด่าเพิ่น นี่นะมันก็ร่วมแต่ว่าเนี่ย เวลาเฮาย่างนั่นมันก็แตะ
เออ โอเคจ้ะพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มื้ออื่นเฮาสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งน้องแยงเด้อค่ะ เพราะ FC ที่ถามหาให้ไลฟ์สดกันหลายคนพอสมควร ว่าสิทางทักทางอินบ็อกซ์และทางคอมเมนต์เนาะ มื้ออื่นก็สิไลฟ์สดประมาณ 2 ทุ่มเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
มื้ออื่นติดตามนะคะลูก
เอามันใหญ่
สะใภ้
จ้า สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดี
สวัสดีจ้า
เอาเต็มที่มันปิดกล้องละชู